ประโยคใช้บ่อยภาษาอังกฤษ versus ภาษาอีสานใช้บ่อย เดินออกไปข้างนอกเลยต้องได้ยินแน่นอน ประโยคแรกนี่ไคแน่แล้วไคแน่นี่คือ feel better, feel better ดังนั้นรู้สึกดีขึ้นมาแล้ว I am feeling better. I am feeling better. รู้สึกดีขึ้นแล้วไคแน่แล้ว ประโยคที่สองนี่ ถืกเลย ถืกเลยนี่คือ that's right. That's right แปลว่าถูกต้องเลย R มันออกเสียงยากมันโบ right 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 ออกเสียงถ่ายน้ำบ่แม่น right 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 บ่ต้องมา right จังสี่เข้าใจบ่ right right that's right ถูกต้องเลยหรือว่าถูกเลยเว้าเล่นเว้าเล่นนี่คือพูดเล่นหยอกล้อเล่นๆนะคะ I'm joking. I'm joking ล้อเล่นในแบบอังกฤษนะคะ ถ้าเป็นอเมริกันจะบอกว่า I'm kidding. I'm kidding ชอบอันไหนมากกว่ากัน ม่วนคัก คือสนุกมากๆ It's very fun. It's very fun คำว่าคักนี่มันคือ very very หรือว่ามากๆ ม่วนคักเลยนี่ It's very fun. ซำนั่นล่ะ ซำนั่นคือแค่นั้น That's it. That's it ง่ายบ่มันน่าสิยากตรงภาษาอีสานเนาะ That's it แค่นั้นแหละ เท่านั้นแหละบ่หัวซาบ่หัวซานี่คือ I don't care. I don't care ฉันไม่แคร์นะ ฉันไม่สนใจนะ ตาลิตน ตาสิตน หรือตาลูตนนี่คือเราสงสารเขา เราเห็นอกเห็นใจค่ะ เห็นอกเห็นใจภาษาอังกฤษนี่คือ sympathize sympathize ฉันเห็นใจคุณนะ I sympathize with you. I sympathize with you. ฉันเห็นใจคุณ หรือ I feel sorry for you. I feel sorry for you. ฉันรู้สึกเสียใจกับคุณ ฉันสงสารคุณ ภาษาอีสานนี่พูดได้ทุกแบบเลยตาสิตน ตาเหลือตน หรือตาลู่ตนก็ได้ แต่แม่หนูนี่สเว้าเสมอเลย ตาสิตนเนาะ I sympathize with you. ฉันเห็นใจคุณนะ หรือ I feel sorry for you เสียใจกับคุณ ฉันสงสารคุณก็ได้ มันยากบ่นี่ ภาษาอีสานแบบนี้นี่ ลึกซึ้งขนาดนี้บ่มีแล้วเด้ มันมีแต่ช่องหนูเด้